สวัสดีค่ะ ดาวจากเพจ Fit Kab Dao นะคะ ดาวเป็น fitness trainer fitness model และผู้เชี่ยวชาญด้านการเปลี่ยนแปลงรูปร่างค่ะ หลายปีที่ผ่านมานะคะ เราทำ challenge แบบเยอะมากและฟรีนะคะ มีคนเข้าร่วมมากที่สุดในไทยค่ะ หลายคนนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เยอะมาก ลดไปหลายกิโลนะคะ บางคนถึงกับเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้าเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาทำสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือการทำไลฟ์ challenge 30 วันค่ะ รอบนี้นะคะ จะสนุกแล้วก็เข้มข้นกว่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราจะมาไลฟ์ทุกๆวันครบ 30 วันเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อาจจะเคยออกกำลังกายมาก่อน แล้วมันไม่เห็นผลทำได้แป๊บเดียวก็ล้มเลิกนะคะ จะไม่เกิดขึ้นกับ challenge นี้แน่นอน เพราะดาวนะคะจะมา train คุณทุกๆวันผ่าน Facebook Live นะคะ ยังไงเนี่ยมันจะต้องสนุกคุณจะเห็นผลลัพธ์มากกว่าเดิมแน่นอนนะคะ และคุณจะไม่เหงาด้วย เพราะรอบนี้เนี่ยจะมีคุณโฟนะคะ มาออกกำลังกายไปพร้อมๆกับคุณด้วย ลดไขมันพร้อม ๆ กันด้วยค่ะ คุณจะมีเพื่อนมีกำลังใจนะคะ แล้วก็จะทำจบได้อย่างแน่นอนนะคะ ใน challenge นี้นะคะ นอกจากที่คุณจะได้โปรแกรมแปลงร่างใหม่ใน 30 วันแบบไลฟ์ทุกวันแล้วเนี่ย คุณยังได้ตารางการกินที่ครบ 30 วันเลยค่ะ เราจะวางให้เลยนะคะ มื้อต่อมื้อว่าคุณจะต้องกินอะไรบ้าง เป็นอาหาร clean ที่ไม่ต้องแบบปวดหัวแล้วก็หายากนะคะ คุณสามารถหาได้ทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็อันที่ 3 ที่คุณจะได้นะคะ ก็คือซีรีส์การฟิตหุ่นค่ะ เกี่ยวกับ training ให้ความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายและการกิน clean นะคะ เพื่อให้คุณสามารถเห็นผลลัพธ์ได้จากการเข้าร่วม challenge ครั้งนี้ได้มากที่สุดค่ะ เยอะขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยทุกอย่างฟรีค่ะ ก็ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ รีบๆเข้าร่วมตอนนี้เลยค่ะ ถ้าไม่คลิกตอนนี้นะคะ คุณอาจจะพลาดไปตลอดกาลค่ะ คลิกเลยนะคะ ข้างล่างนี้จะมีปุ่มให้เข้าร่วมค่ะ ถ้าหากไม่เข้าร่วมตอนนี้นะคะ คุณอาจจะพลาดไปตลอดกาลเลย แล้วก็ไลฟ์ challenge เนี่ยดาวไม่เคยทำมาก่อน และดาวก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะทำเพิ่มอีกเมื่อไหร่ เพราะมันต้องไลฟ์ทุกๆวันนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดไลฟ์ครั้งนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดเข้าร่วมตอนนี้เลยไลฟ์ challenge ครั้งนี้ดาวการันตีกับคุณเลยค่ะ แค่คุณมาออกกำลังกายพร้อมกับเราทุกๆวัน คุณจะสามารถเห็นผลลัพธ์ได้อย่างแน่นอนนะคะ กดเข้าร่วมตอนนี้เลยค่ะ ก่อนที่จะหมดเขตนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเริ่มต้นพร้อมกันวันจันทร์นี้แล้วนะเราจะปิดกลุ่มนี้ทันทีค่ะ กดตอนนี้เลยนะคะ